สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ดวงจันทร์ ณ ต่างแดนของคุณป้าเพนีเพ็ญพิสุทธิ์นะคะ ค่ะ วันนี้คุณป้ามีข่าวดีเกี่ยวกับวีซ่าการเกษตรเฟสสองมาฝากทุกคนนะคะ ค่ะ เป็นข่าวที่กรมการจัดหางานได้ขอความร่วมมือจากสมาคม การจัดหางานไทยไปต่างประเทศ เพื่อให้สมาคมได้ประชาสัมพันธ์ให้เอกชนผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมส่งแรงงานไทยไปทำงานด้วยวีซ่าการเกษตรเฟสสองได้เข้าร่วม ในการส่งไปอย่างเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้คุณป้าคิดว่าคงจะมีการเตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆ เพื่อที่จะให้ได้เอกชนที่สามารถดำเนินการจัดส่งแรงงานไปทำงานที่ออสเตรเลียได้อย่างแท้จริงค่ะ ค่ะ ก็ขอให้คุณผู้ชมดูหนังสือราชการนะคะ และ ถ้า สนใจที่จะสมัครเพื่อไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียด้วยการผ่านจากการจัดส่งของเอกชน ก็สมัครได้ด้วยนะคะ อย่าลืมเตรียมความพร้อมค่ะ
Created using Powtoon.